เช่นเคยอยู่กับผมธิติวัฒน์อุดมศิริวัฒน์และทีมข่าว นิว18 นะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานี่ดูเหมือนว่าตัวเลขสถานการณ์ของโควิด -19 เนี่ยตัวเลขรายวันมันจะเริ่มลดลงจากที่เราเจอวันละ 400-500 เนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่แล้วมันเริ่มลดลงมาแล้วเมื่อวานนี้กับวันก่อนก็อยู่ที่ตัวเลข200 กว่าทีนี้ถ้าเราเจาะไปดูจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อเยอะที่สุดอย่างสมุทรสาครเนี่ยนะครับเมื่อวานก็มีข่าวดีเพราะว่าผู้ป่วยที่นำไปกักตัวแยกไว้ที่โรงพยาบาลสนามหรือที่เราเรียกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครจุดแรกสุดเลยที่เขาสร้างก็คือที่สนามกีฬากลางเนี่ยนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้สามารถปล่อยตัวกลับบ้านได้แล้ว292 คนอันนี้คือหายสนิทปลอดภัยแน่นอนเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะวางใจใช้ชีวิตตามปกติได้นะครับเพราะว่ากราฟตัวเลขมันก็ยังคงขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันเพียงแต่ว่าอัตราการขึ้นเนี่ยมันชะลอตัวลงเท่านั้นซึ่งถ้าหากว่ายังร่วมมือร่วมใจไปต่อกันมากกว่านี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขบอกมาเลยนะครับว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจากตัวเลขผู้ป่วยวันละหลักร้อยจะเหลือวันละหลักสิบถ้าเรายังคงร่วมมือกันให้เข้มข้นต่อไปนะครับทีนี้ในอีกฝากฝั่งหนึ่งก็คือการที่เราเข้มข้นกันแบบนี้เนี่ยกิจการหลายอย่างก็ได้รับผลกระทบสถานบันเทิงร้านอาหารเนี่ยหลัง3 ทุ่มขายไม่ได้แล้วในหลายๆจังหวัด ขายแบบรับประทานในร้านไม่ได้ในหลายๆจังหวัดรวมถึงเรื่องของฟิตเนสอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันก็มีคำถามขึ้นมาว่าตอนนี้เนี่ยหลังปีใหม่มามันก็1อาทิตย์แล้วนะครับมาตรการที่จะออกมาช่วยเหลือเยียวยาให้ผู้ประกอบการเขายังไปต่อได้ไม่ล้มรวมถึงจะได้จ้างงานแล้วก็ซื้อวัตถุดิบจากเกษตรกรมันจะเป็นห่วงโซ่กันไปแบบนี้ยังไงจะช่วยเขาได้เนี่ยยังไม่เห็นมีวี่แววอะไรออกมาเลยต้องลุ้นกันวันพรุ่งนี้เพราะว่ามีประชุมครม.นะครับไปไล่เรียงดูแต่ละเหตุการณ์กันคุณผู้ชมเริ่มแรกไปที่ศูนย์กลางแรกสุดเลยที่เกิดการระบาดระลอกใหม่นี้ก็คือที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับสมุทรสาครเมื่อวานนี้วันเดียวก็เจอผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มขึ้น80คนฟังดูก็ยังถือว่าเยอะแต่ถ้าเทียบกับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนั้นตุ้มเดียววันเดียวสมุทรสาครจังหวัดเดียว500กว่าคนบ้าง400กว่าคนบ้างลดลงมาต่ำสุดของสัปดาห์ที่แล้วนี่อยู่ที่67เมื่อวานนี้80นอกจากนี้เนี่ยความคืบหน้าของสมุทรสาครก็คือเรื่องของการเร่งสร้างโรงพยาบาลสนามนี่เดี๋ยวจะมีเปิดใช้ได้ภายในพรุ่งนี้มะรืนนี้อีก2แห่งด้วยนะครับ ทางด้านสำนักงานสาธารณสุขของสมุทรสาครเมื่อวานนี้เขารายงานผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มอีก80คน มาจากส่วนหนึ่งก็คือการค้นหาเชิงรุก43คนเป็นคนไทย2คนเท่านั้นนะครับที่เหลืออีก41คนคือคนต่างด้าวอีกส่วนหนึ่งที่เจอก็คือการหาเชื้อในโรงพยาบาลอันนี้เจอ37คนเป็นคนไทย23เป็นคนต่างด้าว14คนผู้ป่วยยืนยันสะสมทั้งหมดของสมุทรสาครนี่อยู่ที่ 341 คน แต่ในจำนวน 3,000 กว่าคนเนี่ยถ้าเราเจาะมาคนที่ยังป่วยรักษาอยู่ในโรงพยาบาลจริงๆณปัจจุบันเนี่ยจะมีคนไทย186 คน คนต่างด้าว176 คน นอกนั้นไม่ได้อยู่ในโรงพยาบาลเป็นคนที่เราเจอแล้วล่ะว่าเขาเนี่ยติดเชื้อแต่ว่าเขาไม่ได้อาการหนักที่จะต้องไปอยู่โรงพยาบาลเราก็จะแยกเขาออกมากักตัวไว้ไม่ให้เขาออกไปแพร่เชื้อปะปนกับคนอื่นก็คือที่บรรดาโรงพยาบาลสนามหรือที่จังหวัดนี้เขาเรียกว่าศูนย์ห่วงใยคนสาครนั่นเองตรงนี้เนี่ยมีอยู่818 คน นอกจากนี้เนี่ยนะครับคนที่หายแล้วกลับบ้านได้เป็นคนที่ปลอดภัยปกติเลยใช้ชีวิตกับคนทั่วไปได้ 2,160 คนอันนี้ตัวเลขสะสมนะในส่วนนี้เนี่ยแยกออกเป็นคนที่รักษาจากโรงพยาบาลแล้วหายเนี่ย387 คน คนที่ยังกักตัวอยู่ ขออภัยคนที่กักตัวไว้ในโรงพยาบาลสนามแล้วหายและปล่อยกลับบ้านได้เนี่ยมี 1,773 คนอันนี้คือตัวเลขสะสมนะฮะที่เคยเกิดขึ้นทั้งหมดของสมุทรสาคร รวมถึงผู้เสียชีวิตนี่ก็ยังคงที่อยู่ที่1รายไม่มีเสียชีวิตเพิ่มนะครับ เรื่องที่บอกว่าคนที่เราเจอแล้วว่าเขาติดเชื้อแต่ว่าไม่ได้ขนาดต้องอยู่โรงพยาบาลเราก็กักเขาไว้เพื่อไม่ให้เขาเนี่ยออกไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นคนเหล่านี้เนี่ยในระลอกใหม่นี้มีจำนวนเยอะมากเพราะว่าระลอกใหม่นี้เนี่ยส่วนใหญ่จะติดในแรงงานใช่ไหมครับก็จะเป็นคนหนุ่มสาวตัวเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงไม่ได้อาการหนักต้องเข้าโรงพยาบาลแต่ว่าเขายังสามารถแพร่เชื้อให้คนอื่นได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญมากๆที่ทุกฝ่ายพยายามย้ำก็คือสถานที่สำหรับกักตัวคนเหล่านี้นั่นก็คือโรงพยาบาลสนามเมื่อวานนี้ที่จังหวัดสมุทรสาครนี่มีความคืบหน้าของศูนย์ห่วงใยคนสาครแห่งที่4จุดนี้จะอยู่ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครนะครับทางด้านหน่วยงานที่รับผิดชอบนี่เขาบอกว่าดำเนินการไปกว่า 90% แล้วล่ะจุดนี้มีอาคาร2หลังด้วยกันหลังแรกก็คืออาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองสิริราชสมบัติครบ60ปีกับจุดที่2เป็นอาคารที่อยู่ข้างๆกันคืออาคารสนามฟุตซอลอยู่ติดกันนี่แหละนะครับทั้ง2จุดนี้เนี่ยวันพรุ่งนี้มะรืนนี้จะส่งมอบให้กับทางจังหวัด ไม่ได้แปลว่าส่งมอบปุ๊บใช้ได้เลยนะอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปโรงพยาบาลสนามเนี่ยอยากให้ชาวบ้านอย่าต่อต้านเพราะ ความจำเป็นเนี่ยหนึ่งแหละมันมีสองคือมันไม่ใช่ว่าชาวบ้านให้เข้าพื้นที่ไปทำได้วันนี้พรุ่งนี้ทำได้นะมันต้องไปปรับพื้นที่อะไรเสร็จเรียบร้อยที่บอกคุณผู้ชมว่าคืบหน้าไป 90% นี่คือขั้นตอนแค่ปรับพื้นที่ตัวอาคารเอาเตียงอะไรมาวางนะแต่เรื่องที่จะต้องไปทำต่อคือเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแพทย์อะไรต่างๆที่ต้องมาจัดการจนกระทั่งระบบทุกอย่างมันพร้อมที่จะรับผู้ป่วยเนี่ยมันยังมีขั้นตอนต่อไปอีก อันนี้ที่บอก 90% นี่คือแค่ในส่วนของเตรียมสถานที่นะครับซึ่ง2อาคารตรงนี้เนี่ยจะรับได้ 150 คน อีกแห่งหนึ่งที่กำลังเร่งสร้างมากเลยและต้องการจะส่งมอบในวันเดียวกันก็คือที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครวัดเทพนรรัตน์ตำบลนาดีอำเภอเมืองสมุทรสาครนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอร้องแทนบรรดาบุคลากรทางการแพทย์เลยจริงๆตรงไหนที่เขาไปสร้างโรงพยาบาลสนามเนี่ยเขาควบคุมอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับไม่ได้ทำให้มีเชื้อแพร่ออกไปและอีกอย่างหนึ่งก็คือคนที่จะมาอยู่ในโรงพยาบาลสนามก็คนที่ ไม่ได้อาการหนักมีอาการน้อยบางคนไม่แสดงอาการเลยส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการเลยด้วยซ้ำเราแค่แยกเขามาอยู่เพื่อไม่ให้เขาไปปะปนกับคนทั่วไปแล้วแพร่เชื้อเท่านั้นเองนะครับ ข่าวดีอีกอันหนึ่งก็คือของสมุทรสาครเนี่ยนะครับจุดโรงพยาบาลสนามจุดแรกๆเลยก็คือที่สนามกีฬากลางของจังหวัดสมุทรสาครจุดนี้เนี่ยส่วนใหญ่แรงงานที่นำมากักตัวก็คือแรงงานจากตลาดกลางกุ้ง ซึ่งเป็นจุดแรกสุดของการระบาดระลอกใหม่ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เนี่ยมีผู้ที่หายจากจุดโรงพยาบาลสนามจุดนี้จุดเดียวถึงเกือบ300คนก็เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดเนี่ยดีใจกันมากนะครับแล้วก็สามารถปล่อยตัวเขาออกไปได้อย่างเรียกว่าปลอดภัยแล้ว คุณธีรพัฒน์คัชมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครซึ่งปฏิบัติหน้าที่แทนท่านผู้ว่าซึ่งท่านผู้ว่าก็ป่วยอยู่เนี่ยนะครับเล่าให้ฟังพร้อมกับทางด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัด
ให้กับทุกคนเลยนะว่าทุกคนได้ผ่านการ กันตัวนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเขามาร่วมกันปล่อยตัวแรงงานมีทั้งชาวไทยและชาวเมียนมา
ผ่านการ เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะมั่นใจได้ครับว่าทุกคนก็จะมี
ที่รักษาตัวอยู่ในศูนย์ห่วงใยคนสาครที่สนามกีฬาของจังหวัดนี้
ใบ หนึ่งใบนะครับซึ่ง รับรองโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร
ตรงนี้เป็นผู้ป่วยคนแรกๆเลยมาจากตลาดกลางกุ้ง
ว่าผ่านการกักตัวไม่สามารถแพร่เชื้อได้
ก็ปล่อยออกไปเนี่ย292 คนอันนี้ชัวร์เลยนะว่าเขาหายแล้วจริงๆนะครับคุณผู้ชมนี่ทหารนี่เอารถมารับช่วยขนสัมภาระแรงงานไปด้วยทีนี้ตอนจะไปนี่ก็ถามเขานะครับว่าเขาจะ ออกไปอยู่ตรงอื่นเลยไหมหรือว่าจะกลับไปที่ตลาดกลางกุ้งคือข้างในตลาดกลางกุ้งตอนนี้เนี่ยบรรดาแรงงานคนอื่นๆก็ถูกกักอยู่ในนั้นนะก็คือบรรดาญาติเขาเนี่ยก็อยู่ในนั้นเพียงแต่ว่าเขาเหล่านี้คือคนที่ป่วยก็ต้องแยกออกมาคนที่ไม่ป่วยเนี่ยเราคุมเขาอยู่ในตลาดกลางกุ้งไม่ให้ออกเดินทางไปไหนเพราะว่าห่วงเรื่องของการแพร่เชื้อกักตัวจนครบ14วันก่อน คนที่หายป่วยแล้วเนี่ยอยากจะกลับไปหาญาติที่ตรงนั้นหรือเปล่าหรือว่าจะไปอยู่ที่อื่นเพราะถ้าคุณกลับไปหาญาติที่ตลาดกลางกุ้งมันยังล้อมรั้วอยู่คุณยังออกไปไหนมาไหนไม่ได้นะปรากฏว่าอยากกลับไปหาญาติกันทั้งนั้นเพราะว่าเขาไม่ได้เจอกันมานานมากก็เห็นใจนะครับตรงนี้ยังไงก็ตามเนี่ยเขาหายแล้วขอให้สังคมอย่าไปตั้งแง่ก็ต้อง ต้อนรับเขาด้วยนะความจริงนะครับลองไปฟังเสียงท่านรองผู้ว่าดูนะครับ
เรียบร้อยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็ได้ออกใบรับรองนะครับให้กับทุกคนเลยนะว่าทุกคนได้ผ่านการกักกันตัวนะหรือผ่านการควอนตีนเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้ครับว่าทุกคนเนี่ยก็จะมี ใบหนึ่งใบนะครับซึ่งรับรองโดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครนะครับว่าผ่านการกักกันตัวไม่สามารถแพร่เชื้อได้แล้ว แล้วก็ในระหว่างที่กลับไปเองก็ดีนะครับ ก็มีข้อแนะนำนะครับในการที่จะ ช่วยกันดูแลเกี่ยวเรื่องของใส่แมสล้างมือก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ในรูปแบบของการทำงานร่วมกันนะคะ ระหว่างปกครองกับทีมแพทย์เราทำกันยังไงคะเพื่อที่ให้แบบทุกอย่างมันเดินหน้าเคลียร์กันไปพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับในส่วนของทางการแพทย์เองก็ดีนะครับก็ต้องสรุปรายงานนะครับให้จากกับคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสมุทรสาครนะครับว่าเรามีการประชุมกันทุกวันนะครับและทุกวันเนี่ยในช่วงเย็นนะประมาณบ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นเนี่ยเรามีการประชุมร่วมกันที่จะรับทราบปัญหานะครับแล้วรับทราบผลการปฏิบัติของส่วนของเจ้าที่ทางด้านสาธารณสุขนะครับโดยท่านสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาครเราก็มีการพูดคุยกันนะครับพอรับทราบถึงปัญหาต่างๆเราก็รีบแก้นะครับเป็นแก้เป็นรายวันนะครับสมมติตอนเย็นประชุมปุ๊บทางวันนี้มีอะไรปุ๊บแล้วก็มีการแก้ไขทันทีครับ
ตอนนี้ภาพรวมของโรงพยาบาลสนามเท่ากับมีประมาณ8แห่งแล้วนะคะ ถือว่าพอแล้วหรือยังคะหรือว่าเราก็ต้องประเมินสถานการณ์ต่ออะไรเงี้ย
ถ้าเอาเวลานี้วันนี้ณขณะนี้เราคิดว่าน่าจะเพียงพอนะครับยกเว้นว่าเราไปพบสถานการณ์อื่นนะฮะซึ่งอาจเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยเราก็ คือเรามีความมั่นใจนะครับว่าไม่น่าจะพบแต่เหตุการณ์เนี่ยต้องประเมินรายวันอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วนะครับส่วนการเดินหน้าหา โรงพยาบาลสนามต่อนั้นเนี่ยท่านรองผู้ว่าอีกท่านหนึ่งท่านสุศักดิ์ บุญจันทร์ส่งเนี่ยนะฮะท่านก็เดินหน้านะฮะหา พื้นที่ที่อาจจะต้องจัดทำโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม ขึ้นไว้ในกรณีมีเหตุฉุกเฉินบางประการซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสหรือไม่แต่จากการประเมินตัวเลขนะฮะมีการประชุมและพูดคุยกับในส่วนของทางด้านสาธารณสุขเองเนี่ยก็ดูแล้ว
ต้องปรบมือให้กับคุณหมอแล้วก็บุคลากรทางสาธารณสุขดังๆเลยนะครับที่สมุทรสาครเนี่ยตัวเลขนี่ตั้งแต่ระลอกแรกมานี่ตุ้มเลยหลังจากนั้นไปเรื่อยๆเสร็จปุ๊บมาเจอตอนช่วงนั้นน่ะ500กว่าวันหนึ่ง400กว่าอีก2วันเนี่ยนะครับโอ้โหรับมือกันหนักจริงๆแต่ว่า คนทั้งจังหวัดแล้วก็ที่สำคัญบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็อสมเนี่ยเขาร่วมมือกันจนกระทั่งมันมีภาพที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีรักษาหายเรียบร้อย292คนนี่กลับบ้านได้แต่ทีนี้ท่านหนึ่งที่ทำงานหนักมาโดยตลอดเหมือนกันแล้วติดซะเองตอนนี้ยังไม่หายคือท่านผู้ว่าสมุทรสาครนี่แหละนะครับแต่ก็เป็นข่าวดีนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ผู้ที่ให้การรักษาท่านผู้ว่าสมุทรสาครนี่เปิดเผยทุกครั้งที่ท่านออกมาเปิดเผยเนี่ยอาการดีขึ้นทุกครั้งเลยอย่างล่าสุดเนี่ยนะครับผู้ว่าสมุทรสาครเนี่ยสามารถหายใจได้เองแล้วนะครับคุณหมอประสิทธิ์อัปเดตให้ฟังว่าคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีผู้ว่าราชการสมุทรสาครนี่รอบ 24 ชั่วโมงที่แล้วนี่อาการดีขึ้นต่อเนื่องเลยลดปริมาณยาคลายกล้ามเนื้อได้ระดับออกซิเจนในกระแสเลือดอยู่ในระดับที่น่าพอใจ ทีนี้พอลดยาคลายกล้ามเนื้อเนี่ยก็จะทำให้คนไข้รู้สึกตัวมากขึ้นพอรู้สึกตัวมากขึ้นตื่นมาปุ๊บเริ่มหายใจได้เองซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีมันจะเกิดการต้านการ ทำงานของเครื่องช่วยหายใจในบางครั้งแต่ว่าจะยังไม่ถอดออกนะครับเพราะว่าผู้ว่าเนี่ยท่านอายุเยอะแล้วให้หายใจเองล้วนเลยเนี่ยอาจจะเหนื่อยเกินไป ทีนี้คุณหมอประสิทธิ์ก็บอกว่า เรื่องการแลกเปลี่ยนออกซิเจนของปอดของท่านผู้ว่านี้ก็ถือว่าดีแล้วนะแต่ด้วยความที่ว่าท่านผู้ว่าเนี่ยสูงอายุนะครับเพราะฉะนั้นการหายใจด้วยตัวเองต้องค่อยเป็นค่อยไปมันอาจจะยังช้าอยู่เราจะไม่รีบร้อนแต่ภาพรวมยังไงก็ถือว่าดี ส่วนคนใกล้ตัวของท่านผู้ว่าผู้เป็นกำลังใจคุณชุติพรวิจิตรแสงสีภริยานี่หายเรียบร้อยแล้วไปตั้งแต่ 2-3 วันก่อนหน้านี้นะครับเป็นกำลังใจนะครับ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากนิว18 กันนะคะ